สนับสนุนโดย Samsung ยู เอช ดี ที วี ได้อารมณ์สมจริงยิ่งกว่าตาเห็น เมื่อไอนึกถึง Flemex ซอฟเฟล สเปรย์และโลชั่นทากันยุง เชฟรอน วุฒิศักดิ์คลินิก บริษัทสุภาลัยจำกัดมหาชน แชมพูสมุนไพรเทียร่ามะกรูดมะลิโปรตีนไหม
รายการเจาะใจช่วงสุดท้ายครับวันนี้คอลัมนิสต์ของเราคือคุณเต้ยุทธนาบุญอ้อมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ตู่ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
ครับวันนี้มีเรื่องราวอะไรดีๆมาเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา
ผมไปพบเรื่องราวซึ่งความจริงมันก็ผ่านไปสักพักหนึ่งแล้วนะครับแต่ว่ามันมีเรื่องที่น่าสนใจอยู่ในนั้นจนอดที่จะนำมาเล่าในวันนี้ไม่ได้นั่นก็คือเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นไปในเอเชียนเกมที่อินชอนนะครับที่เกาหลีนะครับ
ครับ อ่าเกาหลีอ่าฮะ ฮะ
เที่ยวนี้จริงๆแล้วทีมชาติไทยเราทำผลงานได้ดีทีเดียวนะฮะสิบสองเหรียญทองนะครับ
ครับ ครับ
อยู่ในอันดับต้นๆเลยนะฮะ
ทั้งเหรียญก็ดีทั้งการแสดงความสามารถของนักกีฬาแม้จะไม่ได้เหรียญแต่ได้ใจท่านผู้ชมก็เยอะอ่า
ก็ดีใช่ครับแต่ว่ามันมีเรื่องราวของเหรียญทองเหรียญหนึ่งซึ่งมันประทับใจผมเป็นพิเศษนะครับนั่นก็คือเหรียญทองของทีมจักรยานไทยเป็นการแข่งขันที่เขาเรียกว่า inline race นะฮะเป็นการแข่งขันบนถนนจริง
ครับ
แล้วก็ระยะทางประมาณร้อยกว่ากิโล
อืม
ความน่าสนใจมันอยู่ตรงนี้ครับปกติเวลาเราดูกีฬาไม่ว่าจะเอเชียนเกมโอลิมปิกอะไรก็ตามทีเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็นสองประเภทใหญ่ๆนั่นก็คือกีฬาประเภททีมกับกีฬาประเภทบุคคล
ครับ อ่า
ประเภททีมเช่นฟุตบอลนะฮะเวลาได้เหรียญทองเหรียญเงินก็ได้กันทั้งทีมต่อให้คุณเป็นตัวสำรองนะฮะทั้งทัวร์นาเมนต์คุณไม่ได้ลงเลยสักแอะเดียวแต่
ครับ ก็ต้องได้ ก็ต้องได้
ก็ต้องได้เพราะถือว่ามาในในนามของทีมนะครับ
แบบทีม ครับ
อีกแบบหนึ่งก็คือประเภทบุคคลเช่นมวยนะครับ
อืม
เมื่อไปชกแล้วใครชกชนะก็ได้เหรียญทองใครชกแพ้ตกรอบก็ไม่ได้เหรียญ
อืม อืม
อันนี้เข้าใจได้ง่าย
อืม
ผมเพิ่งทราบจากการอ่านข่าวเบื้องหลังการได้เหรียญทองของทีมจักรยานไทยว่า มันเป็นการแข่งขันที่ จะว่าเป็นทีมก็ไม่เชิงจะว่าเป็นบุคคลก็ไม่ใช่
มันอยู่ตรงกลางมีด้วยเหรอ
มันอยู่ตรงกลางครับ
เฮ้ย
คือการแข่งขันจักรยานเนี่ยตามกติกาเขาให้ส่งลงแข่งขันได้ชาติละสองคน นะครับ
อ่าแต่ไม่ถือว่าเป็นทีม
แต่ไม่ได้ถือว่าเป็นทีมครับ
เป็นบุคคลสองบุคคล
ใช่ครับ
อ่า
ลงไปแข่งแล้วก็ใครเข้าเส้นชัยคนนั้นก็ได้เหรียญได้คนเดียวสมมติทีมชาติไทยคนหนึ่งในนั้นเนี่ยเข้าเส้นชัยคนแรกและอีกคนจะได้ด้วยไม่ได้นะครับได้คนเดียว
อีกคน ไม่ได้อ่าถือว่าเป็นบุคคล
ใช่ครับแต่ก็ก็เป็นเรื่อง
ผมผมรู้ละธรรมชาติจะเหมือนกับ
ฮะ
สมมติแข่งว่ายน้ำเราส่งไปหลายคนแล้วเราทำเวลาดี
ครับ
ไทยอาจจะอยู่ลู่นี้กับลู่นั้นก็ได้แต่เป็นบุคคลทั้งคู่
อ่าใช่ ใช่แต่อย่างว่ายน้ำเนี่ยเขาก็ยังต่างคนต่างแข่งนะฮะคือพยายามทำเวลาของตัวเองให้ดีที่สุดใช่ตัวใครตัวมัน
อ่า อ่า ตัวใครตัวมันอ่า ครับ
แต่จักรยานเนี่ยครับเที่ยวนี้จะมีนักกีฬาทีมชาติไทยอยู่สองท่านด้วยกันนะฮะคนหนึ่งชื่อคุณจันเพ็งนนทสิงห์
ครับ
อีกคนหนึ่งชื่อคุณจุฑาทิพย์มณีพันธ์
ครับ
สองคนนี้เนี่ยลงแข่งขันถึงแม้ว่าจะรู้ว่าสุดท้ายแล้วจะมีคนได้เหรียญแค่แค่คนเดียวแต่เขาทำงานกันเป็นทีมครับ
เป็นธรรมชาติของจักรยานไหม
จริงๆแล้วเนี่ยเอ่อ
ผมผมยกตัวอย่างอ่านเรื่องตูเดอฟองเงี้ยมันก็จะมีทีมฝรั่งเศสทีมอเมริกาทีมอิตาลีทีมอะไรที่ไปแข่งอาจจะทีมหนึ่งห้าคันไม่นับอะไรอะไรต่างๆแล้วก็จะแบ่งหน้าที่กันเลยคนนี้บังให้คนนั้นคนนี้ให้คนนั้นตามคนนี้คอยกันคนนั้นคนนี้สุดท้ายวางตัวเลยคนนี้เป็นคนเข้าเส้น
อ่ะครับ ครับ ใช่ใช่ ครับ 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 ใช่ครับเป็นเป็นธรรมชาติของจักรยาน
แล้วคนก็จะจำแลนซ์อาร์มสตรองคนเดียวแต่ทีมอีกสี่คนไม่มีใครรู้จัก
ใช่ ใช่ครับ
นี่คือการทำงานแบบจักรยาน
แต่เนื่องจากว่าที่ผ่านมาไทยไม่ได้เหรียญจักรยานเอเชียนเกมมาสิบหกปีแล้วครับ
โอ้โห
เราก็เลยไม่ค่อยรู้เบื้องหลังการแข่งขัน
อ่าเราเลยไม่รู้รายละเอียดเพราะเพราะไม่ได้ไปกินลายอดฮิตอะไรเงี้ยอ่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ พอเที่ยวนี้พอได้เหรียญนักข่าวก็ไปสัมภาษณ์จนทำให้อ่านเรื่องราวได้ทราบว่าคุณจันเพ็งกับคุณจุฑาทิพย์เนี่ย
ครับ
มีความสามารถแตกต่างกันจุฑาทิพย์เนี่ยอายุน้อยกว่าคืออายุยี่สิบห้าปี
อ่า อ่า
ไปฝึกเรื่องการ sprint การ sprint ก็คือการเร่งให้เร็วที่สุด
สับ อืม
นะฮะส่วนคุณจันเพ็งเนี่ยจะเก่งเรื่องความอดทนความอึดคือสามารถถีบด้วยความเร็วสูงได้ในระยะนานถ้าแข่งกันเนี่ยในระยะทาง
ความเร็วสปรินต์ตัวต่อตัวเนี่ย
สู้ตัวจุฑาทิพย์ไม่ได้
จุฑาทิพย์
นะครับดังนั้นเนี่ยพอเขาไปแข่งด้วยกันเนี่ยทางโค้ชเขาก็ต้องวางแผนฮะว่าสองคนนี้เนี่ยคนหนึ่งมีหน้าที่ในการเขาเรียกว่าตัวหลอกตัวล่อในการถีบจักรยานกันเป็นกลุ่มเนี่ยฮะคนที่อยู่หน้าสุดเนี่ยจะเหนื่อยที่สุด
ฝึกมานั้น
เพราะว่า
รับรับแรงต้าน
ใช่ครับจะเป็นคนถีบฝ่าลมไปอะฮะคือถ้านึกภาพเนี่ยเวลาที่เราถีบจักรยานไปเนี่ยลมมันจะวิ่งผ่านตัวเราไปข้างหลังเนี่ย
อืม ทำไมชุดเขาถึงต้องรัดรูปจักรยานต้องลดน้ำหนักเพราะว่ามันมีผลมาก
อ่า ส่วนคนที่ไปอยู่ต่อท้ายคนที่นำเนี่ยจะเบาแรงมากเพราะว่ามันจะมีลักษณะถ้าพูดง่ายๆภาษาชาวบ้านคือลมมันดูดเราไป
อ่า
ดังนั้นเนี่ยเราจะไม่ต้องออกแรงเยอะ
วางแผนกันเลยทีมไทย
ก็เลยวางแผนกันอย่างนี้ครับรู้ว่าคุณจุฑาทิพย์เนี่ยน้องบริสเนี่ย คราวที่แล้วเนี่ยเป็นตัว sprint แบบนี้ฮะแต่ว่า
คนสปรินต์มีหน้าที่อะไร
คน sprint มีหน้าที่ประคองตัวเองไปเรื่อยๆครับเพื่อออมแรงไว้
ให้เพื่อนเนี่ยลำบากไปเรื่อยๆ
ลำบากไปเหนื่อยไป
เพราะเราต้องเก็บแรงไว้
ใช่ครับ
ตอนสุดท้าย
เพื่อนนี่ต้องถีบนำเราไปฮะแล้วดูดเราไปเรื่อยๆนะฮะแต่ว่าพอถึงระยะทางแค่ไม่ถึงกิโลเมตรสุดท้ายจากร้อยกว่ากิโลนะฮะแค่ไม่ถึงกิโลเมตรสุดท้ายเนี่ยคน
อ่า อ่า
sprint นี่แหละจะทำหน้าที่เขาเรียกว่าเป็นการส่งนะฮะคำว่าส่งนี่หมายความว่าสมมุติว่าอันนี้มันจะเป็นหลักฟิสิกส์นิดนึงนะฮะ
อ่า
คนนี้นำไปคนนี้โดนดูดไปใช่ไหมฮะพอไปถึงจุดที่อ่าเริ่ม sprint แล้วคนนี้จะฉีกแล้วคนนี้ sprint ตามไปแต่ว่ามันมีแรงส่งเพราะว่า
นึกออกละเหมือนผมจับแขนคุณเต้น
ใช่
วิ่งวิ่งวิ่งมาแล้วเหวี่ยงไปแล้วเต้นก็วิ่งต่อ
ฟืบแล้ว มันจะวิ่งได้เร็วขึ้นดังนั้นเนี่ยเขาต้องดูดมาตลอดพอถึง
อ่า
ระยะทางที่คราวที่แล้วน้องบริสพลาดเนี่ยไปเริ่ม sprint ตอน เจ็ดร้อย เมตรสุดท้าย ปรากฏว่าพอไปถึงอีกร้อยเมตรจะถึงเส้นชัยหมดแรง
ต้องรู้จังหวะว่าเราจะต้องสปรินต์ตอน
คือ คือเริ่ม sprint เร็วไปหน่อย คราวนี้ก็ไปฝึกมาใหม่
อ๋อ
sprint ให้เร็วขึ้นแล้วก็อันนี้ก็ต้องชื่นชมทีมโค้ชนะฮะ
อ่า
ทีมนักกีฬาไทยไปถึงสนามจริงเนี่ยก่อนทีมชาติอื่นทุกชาติเป็นเวลา สองสาม วัน เพื่อไปซ้อมกับสนามจริงก่อนคนอื่นแล้วฮะ
ภูมิประเทศถนนเส้นทางอากาศอ่า
ใช่ครับ แล้วเขาไปพบว่าไอ้ช่วงสุดท้ายเนี่ยมันจะมีสะพาน คือคนถีบจักรยานจะรู้ว่าเวลาขึ้นสะพานเนี่ยมันเหนื่อย
มาก
แต่เวลาลงเนี่ยมันจะมันจะมันจะไหลแล้วเขาเขากะจะไปเริ่ม
ไหลเลยล่ะ มัน
sprint ขาลงนี่แหละเพราะว่ามันจะเป็นการสตาร์ทที่ดี
อ๋อ ครับ
แต่ก่อนที่จะไปถึงสะพานนั้นเนี่ยคุณจันเพ็งจะต้องทำหน้าที่ทั้งเป็นตัวคอยกระชากคือดึงให้คุณบริสเนี่ยนะฮะคุณจุฑาทิพย์เนี่ยตามไป
ตามไป
ถ้ามีทีมชาติอื่น ซึ่งทีมตัวเก่งเนี่ยก็คือไทเปนะฮะจีนไทเปไต้หวันเนี่ยนะครับเขาจะเป็นคนที่
ไต้หวัน
นำกลุ่ม เราก็ต้องไม่ปล่อยให้เขานำไปไกลเกินไปมิฉะนั้นแล้ว
เดี๋ยวไล่ไม่ทันอ่า
มันจะไล่ไม่ทันนะนั้นก็ต้องเกาะตามไปแซงเขาบ้าง
อ่า
ปล่อยให้เขาแซงบ้างเพื่อเป็นการออมแรงนะฮะ
อ่า ฮะ
คุณจันเพ็งเนี่ยอายุ สามสิบ ปี เป็นโรคลิ้นหัวใจรั่ว
เฮ้ยเป็นนักกีฬาทีมชาติเนี่ยนะ
แปลว่า ใช่ครับ ซึ่งแปลว่าถ้าฝึกซ้อมมาไม่ดีจริงๆเนี่ยคือมีสิทธิ์วูบระหว่างการแข่งขันอันตรายมากนะครับ
อันตราย อันตรายอ่า
แต่ว่าต้องทำหน้าที่ตัวหลอกตัวล่อซึ่งใช้แรงเยอะกว่า น้องบรีส
ตัวสปรินต์อ่า
ตัว sprint เพราะว่ามันต้องใช้แรงเยอะเนี่ยมาตลอดทางร้อยกว่าโลฮะแล้วเก็บแรงให้น้องบรีสเนี่ยมาใช้แรงช่วงกิโลเมตรสุดท้ายอย่างเดียว
น้องบริสอายุน้อยกว่าไหม
ยี่สิบห้า ปีครับ
ยี่สิบห้ากับสามสิบ
น้อยกว่า ห้า ปี
ก็คือความเก๋าด้วยรู้รู้เหลี่ยมอะไรดีกว่าทางทางฝั่งคนนำเนี่ย
ใช่ครับ ครับ ซึ่งลองคิดดูอย่างนี้นะฮะ เราฝึกหนักกันเท่าๆกันเลยนะฮะวางแผนฝึกซ้อมกันแล้ว
อืม
แล้วพอถึงวันจริงเนี่ยเราเหนื่อยกว่าด้วยนะฮะ
อืม
เพื่อที่จะรู้ว่าในที่สุดเราจะไม่ได้เหรียญทองนะ เราทำทั้งหมดเนี้ย
เพื่อส่งให้ไอ้คนเนี้ย
เพื่อให้คนนี้ได้เหรียญ
ไปเข้า
แล้วเมื่อเวลาผ่านไปนะครับ เวลาเราย้อนกลับไปดูสถิติ ว่าปีนี้ประเทศไทยได้เหรียญทองกี่เหรียญ ชื่อที่มันอยู่ในสถิติเนี่ย
ก็เป็นชื่อน้อง
คนเดียวนะฮะ
อ่า
ไม่ได้บอกนะฮะว่าไอ้คนที่เหนื่อยกว่าเนี่ยคือเขา
อ่า
คือคืออาจจะบันทึกไว้สำหรับคนที่ติดตามเรื่องกีฬาเยอะๆ แต่ว่าในปูมของทีมเอเชียนเกมไทยแน่นอนเขาบันทึกไว้ชื่อเดียวคือ
เหรียญทอง
ชื่อเหรียญทอง มันเป็นความรู้สึกที่ เราเคยได้ยินคำว่าปิดทองหลังพระเราเคยได้ยินคำว่าผู้ที่เป็นลมใต้ปีกเป็นคนที่ช่วย
อืม
support อีกคนนึงเนี่ย อันนี้มันเป็นตัวอย่างที่มันชัดเจนมากเลยนะครับ
มันมีคนอย่างนี้อยู่จริงในทุกแวดวง
มีคนอย่างนี้อยู่จริงอะฮะแล้วผมแล้วผมดีใจมากที่โอ้โหนักข่าวเที่ยวนี้เนี่ยนักข่าวกีฬาก็ไปสัมภาษณ์ทำสกู๊ปแล้วก็ ให้เกียรติให้เครดิตกับกับคุณจันเพ็งอะ
ซึ่งเป็นคนนำ
ซึ่งมิฉะนั้นแล้วพวกเราจะไม่รู้เลยนะฮะเราจะดีใจเราจะเห็นว่าตอนขึ้นรับเหรียญมีเพลงชาติไทยเราจะเห็นน้องบรีสอยู่บนนั้น
คุณจันเพ็ญก็
ก็ยืนเชียร์อยู่ข้างล่างแล้วแล้วก็เราไม่รู้เลยว่าโอ้โหนั่นแหละคือคนที่ที่เหนื่อยกว่าทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ได้บอกว่าบรีสเขาไม่เก่งนะครับเพราะว่ามันต้องซ้อมกันมาให้แม่นยำจริง
ยืนอยู่ข้างล่าง คือคือบริสต้องเก่งอยู่แล้วไม่งั้นไม่มีทางเข้าเข้าที่หนึ่ง
ต้องเก่ง ใช่ครับ
แซงไทเปได้
แต่เราจะลืมคุณจันเพ็งไม่ได้เลยครับเพราะนี่คือตัวอย่างของการที่ทำทุกอย่างอย่างเต็มที่
อืม
เพื่อให้อีกคนหนึ่งเนี่ยมุ่งไปสู่ความสำเร็จและในที่สุดภาพรวมก็คือทีมชาติไทยได้เหรียญ ถึงแม้จะเป็นกีฬาบุคคลก็ตาม
อันนี้ชื่นชมทั้งคุณจันเพ็งทั้งคุณสตาฟโค้ชต่างๆด้วยนะฮะทั้งสมาคมเลยว่ามันต้องมีคนเสียสละมันถึงจะมี
ใช่ใช่ใช่ครับ ครับ
คนนำพาชัยชนะมาสู่ประเทศเราได้
ใช่ครับ
อ่าเปรียบเทียบกับชีวิตจริงล่ะ
โอ้โห มันเยอะมากเลยฮะ
เยอะนะ
มันเยอะมากเลยคนที่ทำงานแทบตายแต่ว่าอาจจะไม่ได้เครดิตเท่าเท่าคนบางคน ซึ่งอาจจะอยู่ในจุดที่เห็นได้ชัดมากกว่า
อ่า
อย่างล่าสุดรายการเราก็ได้รางวัลนาฏราชใช่ไหมฮะซึ่งซึ่งแน่นอนพี่ดูก็ก็เป็นพิธีกรนะฮะ
ครับ
ดังนั้นผู้คนต้องจดจำ
แต่จริงๆแล้วผู้ที่เสียสละอยู่ในรายการที่ไม่มีใครเห็น
โหเยอะแยะไปหมดเลยครับ ที่เราเห็นอยู่ในห้องส่งนี้
คุณตุ้ยสวิตชิ่งคุณหลังตากล้องนี่ถ่ายจนเลือดไหลเลยนะ
ถ่ายรายการทีวีนี่เป็นตากล้องนี่ถึง
แล้วก็ไม่มีใครเห็น
เสียเลือดได้ด้วยนะฮะ
ครับเครนบาดแขนครับจริงสะเพร่าเอง
ซึ่งเป็นความซุ่มซ่ามของเขาเองฮะอ๋อไม่ใช่นะฮะ เป็นความทุ่มเทของเขาเองนะฮะ
<laughs> คือตัวอย่างว่าทุกที่ที่ท่านผู้ชมอยู่มันจะมีคนที่ได้เครดิตแต่ไม่ได้แปลว่าคนไม่ได้เครดิตเขาไม่ได้เป็นอะไรเขาอาจจะทำงานหนัก
ครับ ใช่ครับ ครับ
นะฮะวันที่เรารับปริญญาคุณครูของเราอยู่ที่ไหน
อืม ครับ
ท่านอาจจะไปสอนรุ่นใหม่ต่อไปแต่เราได้ได้รับว่าโอ้โหเก่งจังเลยอะไรอย่างนี้
ใช่ครับ ครับ ครับ มีอีกตัวอย่างหนึ่งซึ่งเป็นดาราระดับโลกเลยนะครับ
ฮะ
เคียนูรีฟทุกคนรู้จักนะครับ
ครับ
ตอนนั้นเขาเล่นหนังเรื่อง Matrix ซึ่งโด่งดังมากนะฮะคือแบบโด่งดังซะจนทำให้
อ่า มีภาคต่อมาเต็มเลย
มีภาคต่อมาใช่ครับ แล้วก็เคียนูรีฟเหมือนกับในสัญญาเขาอะเขามีเซ็นสัญญาเอาไว้ว่าถ้ารายได้พ้นระดับนี้เนี่ยเขาจะได้โบนัส
ครับ
เหมือนกับสมมติตกลงค่าตัวไว้เท่านี้
อ่า
แต่ถ้าเกิดหนังทำรายได้เกินเท่านี้เขาจะได้โบนัสเพิ่ม
อ่า อ่า
คือ Matrix มันก็ทำเงินถล่มทลายอย่างที่เรารู้กัน
ใช่
โบนัสที่เขาได้เพิ่มมา เขาเอาโบนัสก้อนนั้นเนี่ยไปแบ่งแล้วก็เอาไปแจกทีมงานที่อยู่ใน Matrix ซึ่งเขาพูดด้วยฮะเขาบอกว่าเฮ้ยความสำเร็จของ Matrix มันไม่ได้อยู่ที่ผมคนเดียว
อืม
มันเสื้อผ้าที่ที่ออกแบบมาเนี่ยก็ทำให้ผมดูสง่างามขึ้น
อืม อืม
คนออกแบบคิวบูที่ทำให้ผม
ท่าสวย
เก่งเหมือนกับผมเก่งจริง ซึ่งความจริงผมไม่เก่ง แล้วก็อีกทุก ๆ ฝ่ายที่ช่วยกันนะนั่นนั่นนั่นคือสิ่งที่แสดงให้เห็นว่าเขาไม่ลืมคนที่อยู่รอบๆตัวเขาครับ
อ่า อ่าวันนี้เป็นเรื่องดีๆที่คุณเต้กำลังมาบอกพวกเราว่าไม่ว่าเราจะทำความสำเร็จอะไรสักอย่างในชีวิตนะครับท่านผู้ชมเองผมด้วยใครก็ตามแต่ ไม่มีทางที่คุณทำคนเดียว
ครับ
ทุกเรื่องที่เป็นความสำเร็จของคุณลองมองไปซิว่ามีใครกำลังช่วยคุณอยู่บ้างแล้วก็อย่าลืมพวกเขาขอบคุณมากครับคุณเต้ครับขอบพระคุณครับ
ยินดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้ลาไปก่อนครับท่านผู้ชมครับพบกันใหม่พฤหัสหน้านะครับสวัสดีครับนอนหลับฝันดีครับ
คนที่งดงาม จะสร้างสังคมที่งดงาม